ฮุน เซน ประกาศเข้าชมการแข่งขันซีเกมฟรีทุกกีฬา สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดฮุน เซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาประกาศทุกการแข่งขันซีเกมครั้งนี้จะไม่มีการเก็บค่าบัตรเข้าชม ก่อนหน้านี้มีการประกาศไปแล้วว่าตั้งแต่พิธีเปิดไปจนถึงพิธีปิดรวมถึงการแข่งขันกีฬาต่างๆจะมีการเก็บค่าบัตรเข้าชมตามความเหมาะสมแต่ล่าสุด Cambodia สองพันยี่สิบสาม เพจอย่างเป็นทางการของการแข่งขันครั้งนี้ยืนยันว่าผู้นำของพวกเขาสั่งไม่ให้เก็บเงินทั้งแต่พิธีเปิดไปจนถึงพิธีปิดรวมถึงทุกกีฬาผู้เข้าชมจะไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย ส่วนผู้ที่ซื้อบัตรไปแล้วจะมีการแจ้งอีกทีภายหลัง อย่างไรก็ตามมีชาวเขมรหลายคนกังวลว่าจะเกิดปัญหาขึ้นจากการประกาศครั้งนี้ คนที่ซื้อไปแล้วควรให้เขามีที่นั่งของตัวเอง แต่คนที่ยังไม่ซื้อก็ขอยินดีด้วย ให้เข้าฟรีจะมีปัญหาตามมามากมายที่นั่ง วี ไอ พี ที่นั่งตั๋วถูกตั๋วแพงสามารถเข้าไปได้หมดใช่ไหม ควรเก็บเงินเพื่อความเป็นระเบียบ ไม่จำเป็นถึงต้องปล่อยฟรีแค่ลดราคาตามความเป็นอยู่ของประชาชน แม้จะไม่ได้เก็บเงินแต่ควรมีวิธีให้ตั๋วเพราะไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาความวุ่นวายเช่นความจุสนามได้แค่ ห้าพัน คนแต่คนจะเข้าเกินแน่นอน